สวดมนต์ครั้งที่เจ็ดสิบสอง วันที่สิบห้า เดือนสาม ปีหกแปด บัดนี้วันที่สิบห้า เดือนสอง เดือนสาม ปีหกแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบสอง ที่ข้าพเจ้านางสาวสราพรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นธรรมบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ บทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่บทสวดนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมน์ปะทะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่เจ็ดบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัตวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัตวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัตวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยังภควาสักเกสุวิหารติกปิวัตุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุสังเฆนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสเพเหวะระหันเตหิสหหิจโรธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิมิตาโหติภควันตังสสนายะภิกขุสังฆจะอรโคจตุนังสุทาริกานังเทวนังเอตตะโหสิเอยังทโขภควาสักเกสุวิหารติกปิวัตุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุสังเฆนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสเพเหวะอรหันเตหิสหหิจโรธาตุหิเทวต เทวตาเยภุเยนะสนิมิตาโหติภควันตังสสนายะภิกขุสังฆจายันนะมยัมปิเนนะภควาเตนุมสังกปยมะ อุปมสังกิตวะภะคะวันโตสันติเกปัญจกถาภสายมติอัตโขตาเทวตาสยถาปิมะละพะละวาปุริโสสมาจิตังวาภาสังปัสสาระยะปัสสันติตังวาภาสังสัมมิชยะเอวเมวะทาเทเสสุเทเวสุอรหันละหิตาภะคะวันโต บุระโตปะระหังสุอัตโขเทวอัตโขตาเทวตาภะคะวันตังสัพพิวาเทวะเอกมันตังอหังสุเอกมันกันทิตะโขเอกาเทวตาภะคะวันโตสันติเกอิมังคทังอภสิ มหาสมโยปวัสมิงเทวกยาสมณคตะคัมตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปะทิตาสังคติอรโขอปละเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคทังอภสิตละภิกขโวสมาสหังสุจิตังอัตโนอุชุมะกังสุสานิทิวาเนตานิคะ เนตวะอินทรียานินะคันติปันทิตาติ อรโขอปลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคทังอภสิเชตวา ชีลังเชตวาปาลิ ปาลิคังอินทคีลังอจตมะเมชาเตจาหารันติสุวิมลาสคุมตาสุสุทันตาสุสุนคติอรโขอปลาเทวตาภควันโตสันติเก อิมังคทังอภสิเยเกจิพุทธังคตาเสนัตเตคมิสันติอปยภูมิปยหามนุสังเทหังเทวกายังปุเรสติติอรโขภควาอภิกุอมเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาตสุเทวตาสันนิปตาโหติอตาหคตังสัสสนยาภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติมตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเนสัมมัตปิวาดานัง เนตะบาวะเยวะเทวตาสันนิปตาอเหสุงสยาหปิไมหังอรหันเตหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปติคตานังเยตะปะวะเยวะเทวตาสันนิปตาภวิสันติสยาหปิไมหังอรหันเตหิอจิคิสมิภิกขเวเทวกายนังนามามิกิตยิสมิ ภิกขเวเทวกายนังนามามิเททิสมิภิกขเวเทวกายนังนามามิตังสุราธาสาธุกังมนสิโกรธาภริสนมิติเอวัมพันเตติโขภิกขุภควันโตปัญจโสสง ภควะเอตทวจะ สิโลกมนุกัสมิยถาภูมาสรสิตาเยสิตาทิริขพลังปหิตตาสมหิตาปุถุสิหาวาสรินาโลมหังกสาบุโนโอทาคตาสามพุทธาวินาปสันมินาวิลาวินโยปัญจเสเตนตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิตถาสาวเกสสเนรเตเทวกยาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขุเตอาจปมะกลุงสุธาพุทธาสสนังเตสัพพะหุยานังอามุนสาสนังอปิเกสตมัตคุงสหสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสนังอามุนสาสถามัตคุงอปเกสหมัตคุงทิพาทพาอาหุง พุทธาอาหุง หัตดาสพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอมตยิทัถาสาวเกสัสเนรเตเทวกยาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขุ เยโวหังกิตาอิสมิวิกาหิอนุปุสโพสหัสสาวยคาน ภุมาลาควิลวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสสิโนมุทามนะอภิกมุภิกุนังสมิติวนังชาหสาเหมวตายคานานาโตยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสสิโนมุทามนะอภิกมุภิกุนังสมิติวนัง สตาคิลาติหิสัสสายคานานาโตยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสสิโนมุทามนะอภิกมุภิกุนังสมิติวนังอิเจเตโสหสา ยะขานานาโตยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสสิโนมุทามนะอภิกมุภิกุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานาโตยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโต วะโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง กุมภีโร ราชาคาหิโก เวปุสสะ นิเวสนัง ภิญโญนัง สหัสสะสัง ยักขานัง อภิยสติ กุมภีโร ราชาคาหิโก โสปะคะ สะมิติง วะนัง ปุริมาทิสัง ราชา ราชโท ปัสสสติ คันธัพพานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาตัสสะ พะโห อินทามนามหัสสะปะละ อิทิมันโต จุติมันโต วะนะโต ยะสัสสิโน โมทามนา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัญจะทิสัง ราชา วิรุฬโห ปัสสติ กุมภานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาตัสสะ พะโห อินทามนามหัสสะปะลา อิทิมันโต ชุติมันโต วะนะโต ยะสัสสิโน โมทามนา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติ วะนัง ปัจจทิสัง ราชา วิรุฬปักโข ปัสสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาตัสสะ พะโห อินทามนามหัสสะปะลา อิทิมันโต ชุติมันโต วะนะโต ยะสัสสิโน โมทามนา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติ วะนัง อุทะราชทิสัง ราชา กุเวโร ปัสสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาตัสสะ พะโห อินทามนามหัสสะปะลา อิทิมันโต ชุติมันโต วะนะโต ยะสัสสิโน โมทามนา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติ วะนัง ปุณมะทิสัง ราชโถ ทักขิเนนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรุฬปักโข กุเวโร อุตตรทิสัง จันตโร เต มหาราชา สมันตา จตุโรทิสา ทัสสนามนา อาหังสุ อเนกปิลวัฏเว เตสัง มายาวิโนทาสา อาคูวัฏฐานิกาทธา มายากุเวนตุ เววันตุ วิภูจะวิภูสหะ จันทโนกเสโถจะ กินุมุทุนิมุทุจะ ปนาโทโอวัญโยจะ เทวสุนโตจะมันตริ ติตเสโนนะคันธโพ นโรนโนราชานโนสโพ อาคูปัญจสิโกเจวะ จิมพลุสุริยวัจสา เอเตจันเยจราชโนคันธภาสหราชุภิ โมทมนาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนาอัฏฐาคูสหปุณะคาเวสสาสหจัญชกากัมพลตละอาคูปยคาสหยาภิติยามุนาราตถาจะอาคูหาหายสสิโนเอราวันโนจะมหาเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติวนังเยนะคะราเชสหสารหันติทิพาทิชาปคีวิสุจกุเวชสาเตวนปัชชาจาสุปนาอิติเตสัมมมังอะไรอันทตาราคามาสิสุปนัตโตเกมะกสิพุทโธสันหหิวใจหิอุปวยันตานาคาสุปนาสมกังสุพุทธังทิตาวรสังเหเตนะสมุทังอสุราสิตาภัตโลวัตนาเสเตอิติมันโตยสัสสิโนกาลกัจฉามหาพิสมาอสุราธานาเวกสาเวปจิติสุจิตะมหาราชนมุจิสหสตัญจะปุริปตานังสเพเนโรจามามกะทานังหิตวาพลิงเสนังทาหุ คันธะปักขมุโสมยาธานิพันตันเตภิกุนังสมิติวนัง อโปจะเทวีปฐวีจะเตโชวโยตถะขมุงวรุณาวรุณเทวาโสโมจะสะสหะเมตตากรุณากยิกาอาคูเทวาเวจัสสิโนเตเสเตทัสสะทากายะสพเพนานัตโตยิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาโตยสัสสิโนมุทัมนาอภิกมุงภิกุนังสมิติวนังเวนทูจะเทวิ เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจตุเวนยมาจันทูปนิสาเทวาจันทมาคุปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปุรกิตานาขันตานิปุรกิตวาอาคูมันทวาหากาวสุนังวสโวเสโทโสวะคาปุรินทโททัสเสเตทัสสะทากายะสพเพนานันตยิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาโตยสัสสิโนมุทัมนาอภิกมุงภิกุนังสมิตินังอาหาคูสหภูเทวาชลามสิขาลิวะมัทาลิกาจะโรชาจะอุมาบุพานินาสิโน อรุณาสหธรรมาจะอจุตาอจเนชกาสุเรลุจิลาอาคูอาคูวัสเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากยาสเพนานัตตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสสิโนมุทามนะอภิกมุภิกุนังสมิตินัง สัมมนามหาสัมมนามนุสามนุสุตมาคิทาปทุสิกาอากูอากูมโนปติสกาอาถากูระหโยเทวา เยจะ โลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสะทากยาสเพนานัตตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสสิโนมุทามนะอภิกมุภิกุนังสมิตินังสุกาอรุมหากรุณาอาคู เวหาสะหาสะสหะโอคายหะปะโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสถามตาลคาชามิสกาจยสสิโนอัทนยังอาคาปุชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสะทากยาสเพนานาตวิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาโตยสสิโนมุทามนะอภิกมุวิกุนังสมิติกุนังเขมิตาดุสิตายามาอัฏฐกายสสิโนอัมพิตกาลามาเสถาจตินามาจะอสวะนิมารติโนอาคูอัฏฐคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสะทากยาสเพนานาตวิโน อิทิมันโตชุติมันโต มันนโตยสสิโนมุทามนะอภิกมุนังสมิติมนัง สัสเสเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวิโนนามัญญวะอคันชงเยจันเนทัสสะสหวะภูชามัคคิลัง โอคาตินามาสวังคเคโมตลังนาคังจันทังวะอสิตาสังสุวามะโต ตุภมาปรมโตจะปุตตะอิติมโตสหสนังกุมารตุโสจาโสปะคะสุมิติกุณสหภามาเล่ากานังมหาสภาพิลติอุปมโนชุติมันโตภิสมะกโยยสสิโต อเสถะอิสระอาคูบันเจสวัตเตติโนเสสัญจะปัชโตอาคาปะ หาลิโตปวาลิโตเจสเพ อภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมาลเสนาอภิกัสมิปัญจกันสหมัติยังเอถะคันธะพะลพันธะลาเคนะปันธะมัทุโหสมันตาวลวะเทถะมาโวมุสตะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันสหเสนังอปสีปานินาตามหาจาก สลังกตวนะเพลวัง เตถาภาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปะพุชาติสังกุโทอสัตยังวเสปัญจสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวนะจักขุมาตโตอมันตยิถาสาวเกสสเนรเตมาลสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตอาจัปปะมะหงสุตาพุทธศาสนังวิหารติปะกัมมุเนสังโลมันปิอิชยุงสเพวิหิตังสังหมาพยาติตายสสิโนมุทนติสหปุติหิสาวกาชเนสุตติบทที่แปดบทสุธรรมจักรปวัตนสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยังภควาพานาสิยังวิหารติอิสิปนเนมิคทเยตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมตเตสิเทวเมภิกขเวอปปชิเตนะปะเตวิตพายโยจยังกาเมสุกามะ ละสุขันยิคานุโยโคหิโนคโม อุชานิโกอนันนิโยอนันทสัญโตโยจยังอัฏฐาลิกามนุโยโคทุโขอเนนโยอนันทสัญโตเอเตเตภิกขเวอุโหอันเตอนุปคมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเนนะอภิสัมพุทธาจักสุกรณียนะกรณีอุสมยะอภิญญายะสัมโพธยานิพพานยะสังวัตติกตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเนนะอภิสัมพุทธาจักสุกรณียนะกรณีอุสมยะอภิญญายะสัมโพธยานิพพานยะสังวัตติอายเมวะอริโยอังคาคิโกมัคโคตยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อยัง ทโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเนนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุสามยะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ
สวดมนต์วันที่สิบเจ็ดสิบเอ็ด วันที่สิบสี่เดือนสามปีหกแปด
อิทังโข ปนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจังชาปิทุกขาชราปิทุกขามรณปิทุกขังโสปะทิระเทวะโสมนัสสาปยสทุกขาปิ อเปยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังละละพันตัมปิทุกขังสังกิตเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขา
บัดนี้วันที่สิบสี่เดือนสามปีหกแปดวันที่ เจ็ดสิบเอ็ดข้าพเจ้านายอภิชัยวงศ์เทพสวัสดีพระสวดพุทธนะต่างๆแด่ผู้บูชาพระพุทธพระบูชาพระจริยบูชาแด่องค์พระอรหัน
อิทังโขปนะภิกขเวสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาปโนวิภานันทันนาคาตาตละตลาภินันทิสยทิทังกัมมตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา
ฝากถึงพระพุทธธรรมมหาเศรษฐีวิวัฒนาการที่สอง
อิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายะอเสสาวินาโรโคตักโค
คาถาอัญชินบทสวดนี้
ติอนันโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธาปฏิปทา
ธรรมทะบทที่หนึ่ง สวดมนต์เทวดา
อริยสัจจังอยาเมวะอริโยอังคคิโกมัคโคสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ
สวากาตาวุจาปัสโตเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสุนันตุสัพพทาสักเกกาเมจารูเป กิริสิขรัตเถจันตลิเกวิมาเนทีเปรัตเถคาเม
อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวบุพโพ
ตารุวนะคหาเนเกหวัตถุเขเตภุมาจยันตุเทวาชละทาละ
อนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปธิญาณังอุทาปธิปัญญาอุทาปธิวิชาอุทาปธิอโลโกอุทาปธิ
วิสเมยะคาสัมปันโตติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลจะมนัสสา
ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวบุ อุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปธิญาณังอุทาปธิปัญญาอุทาปธิวิชาอุทาปธิโลโกอุทาปธิ
ธรรมสวนกาโลยมนัตตาธรรมกาโลยมนัตตา ที่สองบูชาพระตกาเวนะมรตกาเวนะพุทธังพุทธิยานะมรตกาเวนะ
ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวบุเพ
ธัมมังอุทยานะมรตกาเวนะสังฆังพุทธิยานะ
อนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทาปธิญาณังอุทาปธิปัญญาอุทาปธิวิชาอุทาปธิอโลโกอุทาปธิ
ที่สาม การเทวตา อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควตังภิวาเทมิ
อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปธิญาณังอุทาปธิปัญญาอุทาปธิวิชาอุทาปธิอโลโกอุทาปธิ
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมัง ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปริภาตันติเมภิกขเว
บทที่สี่ สวดนมการสิทธิคาถา
บุเพอนุสุเตสุธัมมสุจักขุงอุทาปธิญาณังอุทาปธิปัญญาอุทาปธิวิชาอุทาปธิอโลโกอุทาปธิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่
ตังโขปนิทังทุกขังสมุทโย
ห้า สวดคาถาสุปปะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิ
อริยสัจจังปณินันติเม ภิกขเวบุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปธิญาณังอุทาปธิปัญญาอุทาปธิวิชาอุทาปธิอโลโกอุทาปธิ
สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
อิทังทุกขังนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพอนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทาปธิญาณังอุทาปธิปัญญาอุทาปธิวิชาอุทาปธิอโลโกอุทาปธิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจนะโสติโหตุสัพพทา
ตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวบุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปธิญาณังอุทาปธิปัญญาอุทาปธิวิชาอุทาปธิอโลโกอุทาปธิ
นัตถิเมสรณังญาณธัมโมเมสรณัง วรังเอเตนะสัจจนะโสติโหตุสัพพทา
ตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวบุเพอนุสุเตสุธัมเมสุ
นัตถิเมสรณังญาสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจนะโสติโหตุสัพพทา
จักขุงอุทาปธิญาณังอุทาปธิปัญญาอุทาปธิวิชาอุทาปธิอโลโกอุทาปธิ
บทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอะระหังสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน
อิทังทุกขานิโรโธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวบุเพอนุสุเตสุธัมเมสุ
สุคโตโลวิทูนุตโตปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
จักขุงอุทาปธิญาณังอุทาปธิปัญญาอุทาปธิวิชาอุทาปธิอโลโกอุทาปธิ
บทที่แปดธรรมานุสติ
ตังโขปนิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภวิตันติเม
อิติปิโสภควา
ภิกขเวบุเพอนุสุเตสุธัมเมสุ
สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนโก
จักขุงอุทาปธิญาณังอุทาปธิปัญญาอุทาปธิวิชาอุทาปธิโลโกอุทาปธิ
ปัจจตังเวทิโตวิญญูหิติ
ตังโขปนิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติภวิตันติเม
บทที่
ภิกขเวบุเพอนุสุเตสุธัมเมสุ
เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
จักขุงอุทาปธิญาณังอุทาปธิปัญญาอุทาปธิวิชาอุทาปธิอโลโกอุทาปธิ
ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยากิวะจะเมอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอติววัต
ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะ
ภิกขเว สเทวเกโลเกสมะละเกสะพาม สพามะเกสสพามะนะมริยาปัชยะเทวมุสยะอนุตตรังสัมมาโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจสิง
ปัจจุตานุปมาตังมาโยมะติเส สัพเพวพุทธาสุขตาภวันตุอโหสิสังอตโนสุขติตังวัฒนังสุตัง
ญาณัญจปนะเม ทัสนังอทปฏิอกุปาวิมุตติอยติมาชาติราธานิภวิมุตติอิทิมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวิกา
สามิทัสสัพเพเมธันโต มานุสิยาปัชฌายะทิวาจาระโต
วิคูอภคันโตอภัติตังอภินันทุงอิสมิจปนะ
จะ หะรันติโยมะหิปัตมัง
เวสากลสมิงหายามเนอยสมโตโกทัญญสะวิรชังวิรมัตตังธรรมจักขุอุทปฏิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังวิโนธรรมันติ
เนระพัทธสัมมตายังกิจิ วิจังสั วาหุลังวาสักเกสุว ยังรัตนังปณิตังนะ
ภาวติเตจะภควาธรรมจักเกภูมาเทวาสธรรมุสาวิสงเอตัมภควันตาภาสินังอิสิตมนเนวิคทเยอนุตตรังธรรมจักกังปวติยัง
โนธรรมาอุทันติ ตถาคเตนะอิทัมปิพุทธรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
อปวัติยังธรรมเนนะวะพมเนนะ ภาวาเทเวนะวามาเลนะวาพามุนาวากิจินะวากิสมิติภูหนังเทวนังสัทธังสุตวะ
พยังวิรังอมตังปณิตัง สัทธัสสะสักยะมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสัมมัตถิโหติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง
จตุมหาราชิกาเทวาสัทธามุสาวิสงตตุมหาราชิกานังเทวนังสัทธังสุตวะ
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
ตาวติงสาเทวาสัทธามุสาวิสงตาวติงสานังสัทธังสุตวะ
ยังพุทธเสโถปะ วิวาระเยสติ
ยามเทวาสัทธามุสาวิสงยามานังเทวนังสัทธังสุตวะ
สมาธิ มานัง
สุสิตาเทวาสัทธามุสาวิสงสุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวะ
ปัญญมา สมาธินาเต
นิมรติเทวาสัทธามุสาวิสงนิมรตินังเทวนังสัทธังสุตวะ
นะธัมโม นะวิจติโหติธัมโมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
ปรนิมสวติเทวา สัทธามุสาวิสงปรนิมสวตินังเทวาสัทธังสุตวะพมยิกาสัทธา ธรรมยิกาเทวาสัทธามุสาวิสงเอตัมภควันตาภสินังอิสิปนะเนมิคทเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติยังอปวัตติยังธรรมเนนะวะพมเลนะวะเทเวนะ
เยปุคละอัฏฐสัตตังอัฏฐปจายะ เอตานิยุคานิเตหะ นิเมยา
วามาเลนะวะพมุนาวะกิจินะวะกสมิติอิติหะเตนะคเชนะมุหุเตนะยาวะพัมโลกาอัต
สุขตัสสะสาวกา เอเต สุอิมานิภวัน
อภุกคันชิอยันทจะอสหสีโลกทัสสังกปิปสังกปิสปะเวทิอปมโนจโลอโลโอภโสโลเกปะหุละโหสิอติกเมวะเทวนังเทวานุภาวังอโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาวติโพโกทัญโยอัญญาสิวัตโพโกทัญโยติอิติหังอายสมโตโกทัญญสะอัญญาโกทัญโยโตเตวะมามังอาโหสิติ
จักขุสังโฆรัตนังตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตา มนสาละเหนะทิสามโนโภตทะ สารันติเตปฏิปทาอัตมานุชยาลัทธามุทา นิพุติงวิชมานาตัสมังเอรัตนังตัง
บทที่เก้าบทพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุปโตโลกวิทูอนุตตโร
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยะทิจังโลกยะเมเตสุยา
ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควติ
จะสุนิวาจาสัต ตาติโย
บทที่สิบบทธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปติโกโอปนัญญิโกปัจจตังเวทิตโกวิญญูหิติ
สัพพุปมัง อัปปริสังวตานิ โยอริยสัจจานิปเวงสัพพติอิตัมปิสังโฆรัตนังตัง
บทที่สิบเอ็ดขานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
ที่ทางสัตตาริปุอิสาวิคานะหะอปุรุสะบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยังปาหุเนยังทักขิเนย
เตหิยะสัจจานิ วิภาวยันติสันติระสัจนะ สุเตสิ ตานิกินจาภิเก
อัญจลิกานันนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
โหติ
บทที่สิบสองสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังอสทังอุตมังวลังหิตังเทวมุสานังพุทธเตชนะโสทินานาสันตุปทวาสเพทุกขอุปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังอสทังอุตมังวลังปริลาหุปสมนังธรรมเตชนะสสินานาสันตุปทวาสเพทยาอุปสเมนตุเต
ภูสัพพมัตตา สัพเพภวังอัตตะนัตตะ มาทิยันติ จักขิสังโฆรัตนังตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สหัสสะ ทัสนะสัมปทายะ สาธสุปมาทหิตาภวันติ
สกตวาธรรมรัตนัง
สักกายยะทิฏฐิ
อสทังอุตมังวลัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชนะสสินานาสันตุปทวาสเพโสคาอุปสเมนตุเต
วิจิกิติจัญจะ สีลัพพตังวาปิยะ สัตถิกิจิ
บทที่สิบสามคาถาชินบัญชรชนะสธาพุทธาพุทธเอตวามาลังสหานัง
จะตูหะ กาเยหิจาวิปมุตโต
จตุสารสังเฮปิวิสุงนาสภาการหังกลายโยพุทธาอัฏฐวิราสติยกา
จะ จา ทิตานานิภโคตาภยันติ สังเกรัตนังตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
พระเพปฏิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลา สิเสปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมโมจเน
กิจจตุโสกัมมังกโรติปัปกัง
สังโฆปฏิโตไมหัง เลสัพพคุณกโลสหเย
กายเยนะวาจาวุทะ
พุทโธ
เจตัสสาวาอัปปะทะเรโสตัสสะปฏิคทา
หาริปุโรจะทักขิเนโกณฑัญโญ ปิฏฐัคสมิงโมคคัลลาโน จะวามะเกทักขิเน
ยะ อะภะ คะเต
สะวะเน มัยหัง อาสุงอานันทะราหุลา
ทิตัง สัพพะวุตตังอิทัมปิสังเฆรัตนังปณิตัง
กัสสโปจะ
เอเตนะสัจเจนะโหตุ
นะมหานาโมอุปาสง หะมะตะเก สะเกโต ปิฏฐัคสมิงสุริโย
วนะสาภูเต
วะปังกะโรนิสินโนสันสัมปโน
ยะถาปุสตะเถ
โสภิโต มุนิโก
สิงหานามาเสปัทมุตภิกขุเนสเตนาสัมมะวรัง
กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวัฑฒโกโสมัยหัง วัฑฒเนนิจจัง
อเทสยะนิพพานะคามิงปรมังหิตายะ
ปณิตาสิ คุณากโรปุณโณอังคุมาโลจะ อุปาลี จันทะสีวลี เถราปัญจะอิเมชตานะระเตกิติกมะมะเสสาสีติมหาเถราชิตาวาชิวาสกา
อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโหตุ วโรวรัญญูวโสวหารังอนุตตรังธัมมวรังอเทสยิ
เสสาสีติมหาเถรา ชิตาวันโตชิโนรสาชะลันตาสีลาเตชนะอังคมะเกสุสันติตา
อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโหตุ สีลังปุรตังนวังนัตถิสัมภวัง
รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตตะกัง
วีรัจจะ
พระฉันทังปัชโตอาสิวาเม อังคุมาลกัง
ติกายติ
คาถาโนโปลมะโตจะ
ภาวะตเมเตกินติจาอาทิรุณา
อัตตานันติยสุตตะกังอากาเสชะนังอาสิเสสาปตาสันติตา
นิสังคา
ทินานาสังยุตตา
ทิปันติเยยัง
สปาติกาสังกตา วตาปิทิตาสัญชตาพาหิรันมัจจุปัทวา
ยะสายาสติโตอิทัมปิสังฆรัตนังปณิตัง
อเสสาวินยังยันตุชนันติชนะเตชะสา
เอเตนะสัจเจนะโหตุ ยานิตาภูตานิสมคตานิ
วัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทปัญชเลชินะปัญชลมัชชิ
ภุมมานิวายานิวะอันตริเขวิมานะคะตังเตเสปตุทิตัง
วิหารันติมหิตะเลสทาปรินตุมังสัพเพเตมหาชาปราสภาอิเจวะมันตุสุโขลัสสุโข
สังฆังอมตะมะสุวติโหตุ ยานิตาภูตานิสมคตานิภุมมานิวายานิวะอันต ริเข ตถาคตังเยยะปตุทิตังธัมมังมัสสะมะสุวติโหตุ
ชินานุภาเวนะชุตโธธรรมานุภาเวนะทิตังสังโฆ สังฆานุภาเวนะตันตรายโย
ยานิตาภูตานิสมคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเข
อัฏฐมานุภาปริโตจารามิปัญชลิติ
ตาทิตัง สังฆังนมัสสามะสุวติโหตุ
บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากาล พาหุงสหมิติปุสาวุธันตังคีเมขลังอุทกิตโนนะเสมาลัง
ที่สองทิฏฐวิยาโสเทวโนสุตังอาตมยังภควา
ธานาทิธรรมาทิตวามุนินโทตันเตสาพันตุเตเชมคลานิมาติเลกาพิยุชิสัพพพลันติโคลัมปนาลวาคมะคทยะขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพันตุเตเชมคลานิ
อายายังวิหารติพยาสีเสสัจจิงภิกขุสเตระตัตระโส ภควาภิกขุอมันเตสิ สัพพังภิกขเวทิตังทิตัง
นาลาคิลิงอชวลักอติมภูตังภาวะกิจจามาเสนิวะสุรันทุนตังเมตัมพุเสกิชิตวามุนินโทตันเตชะสาพันตุเต
จะภิกขเวสัพพังทิตัง
ให้มังคลานิ
สั
อุกิตคัตหันทะมหา
ขุภิกขเว
สุรันทุนตังทวันติโยชนังปังววันตัง
ทิตังรูปัง ตาจักขุวิญญาณังทิตังจักขุสัมปัสสะทิโตยังปิตัง
อินทรีพิสังขตโตชิตวามุนินโทตันเตสาพันตุเตเชมังคลานิ
จักขุสัมปัสสะปัจจยาอุปปัชเวทนิตังสุขังวาทุขังวาทุสุขังวาตัมปิทิตังเกนะทิตัง
กตวนาคาถามุทังควิพินิยา อิจยะทุกขหัจนังกายมัชเชสันเตนะโสมิทินาชิตวามุนินโทตันเตสาพันตุเตเชมังคลานิ
ทิตังทัศนะสมุทนะมังหาทิตังจักขุยาจาปัญญานะสัจจิปัญชเล สุเขหิวะเตเตสุโหติโสตานิโสตะทิตังทิตังทิตา โสตวิญญาณังทิตังโสตสัมปัสสะทิโตยังปิตังโสตสัมปัจจยาอุปปัชเวตังสุขังวาทุขังวาทุขังวาตัมปิทิตังเกนะทิตัง
สัจจังวิหายะมติสัจจวัฏเกตุงปตาติปโรมนังอัตติภูตังปัญญาติตระชิโตโตชิตวามุนิโทตันเตสาพันตุเตเชมังคลานิ
ทิตังมัชฌิมาสุตังวิญญาณ
นันโทปนันทาภุชังพุพุทธังมหิติงปุนเตนะ
ทิตังปัจจยาจาปัญญานะโสเกสุเตสุเม
พุทธเขละ
สวัสติอธิปติโอตัง
ปามามยันโตหินสูปเถนะวิธินาชิตวามุนิโทตันเตชะสาพันตุเตเชมังคลานิ
กานังทิตังปัจจาทิตังกานังวิญญาณทิตังกานะสัมปัสสะทิโต ยังปิตังกานะสัมปัสสะอุปปัชเวทนิตังสุขังวาทุขังวาทุขังสุขังวาตัมปิทิตัง
ทุขาหิหิพุชเคนะพุทธหิทันตังพามัง วิสุทธิมิกาปิกานัง
เกนะทิตังกานังวิญญาณจักขุวิญญาณวิญญาณทิตังจักขุวิญญาณปัญญา
ญาณานาคเทนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาพันตุเตเชมังคลัง
โสเมหิตุเตสุเมหิวะเตหิเตยปิ
เอตาติปุชคะมังคละคาถาโยวจโนทินาทิเนอัสระเตมตันทีอิตวานะในกาเวทันทิปัจจุวัฏนิ
ทิยะ ชิวหาทิตาสาทิตาชิวหาวิญญาณทิตัง
โมขังสุขังอธิคเมยนะโลสปันโน
ชิวหาสัมปัสโสทิโตยังปิตังสัมปัจจยาอุปปัจเวทตังสุขังวาทุขังวาทุขังสุขังวา
มหากรุณากอิโกนัตโหหิตายะสปันนิปนังปุณตะเลวาปารมีสภาปันโตสัมโพมุนพุตมังเอเตสัตวเชนะโหตุเตเชมังคลัง
ตัมปิทิตังเกนะทิตังทิตังนะ สัมปัจจยาทิวา เมื่อเมื่อไหร่นะโสเตเตเตสุเมหิสุวรรณ
ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนิยมเนโนเอวังตโยโหหิชยันสุมังคะเลอปัจจิปลังเกสีสีปวิโปคะเล
ปฏิจาเปหิสัจเจวกายกายโย อาทิโตโพธตาทิตังกายวิญญาณทิตังกายสัมปัสโสทิโตยังปิตัง
อภิเสเกสัพพพุนานัง
กายสัมปัจจยาอุปปัจเวทนิตัง
อาคปโต โภคติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุภาพโต สุหุหิตัง สุนัขโน สุมุหโตจะสุยิทังพมจริสุปทักขินังกายกัมมัง
สัพเพทิตังเตนะตังทิตัง
วาจากัมมังปทักขินังทักขินังมโนกัมมังปทักขินีปทักขินา
ทิตัง จตุโสสลามลานะโสตังปริเทมา
ปทักขินานิกัตตวานะวรพันเตปทักขิเนภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสติภวตุเต
ทักขิเนโหติอุปยเตอติวทามิโนอาทิโตมนาทิตังมโนมนาทิตังมโนมตัตโตโหโต ยติตังมโนสัพพโสโหติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมาสุขังวาตังเปทิตังเตนะทิตัง
ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาสติภวตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาสติภวตุเต
อาทิตังอาทิตังทิตังมโนมนาทิตังชาติยาชรามรณะ โสติโหตุโสติโหพยาติวิยาติวิยาทุติวทามิ
บทที่สิบห้า ปัณฑิตคาถายาเทวตาสมิหาสติสุเพคะเลปุถิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานินะทวันตุปุชิตาโสทิงกโรติทะมหาพุทธเลเทราจมัชฌาวัฒนากาจภิกโขสรามินาธนัมปติอุปสกาคามาจเทสานิคามาจอิสลาสนาภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาปุชเยปิอัตถสัมภวาสังเสชตาปหุปปริกานิยานิกังธรรมภวลังปจิจเต
โยมหังวริโสรายะโหโตตัม ปินิติ อุปตินิติ ตตุเมมิติวิโสตัมปินิติ ยาปิตังติสัพพะสัพพะอุปติเวทยิตังสุขังวาทุขังวา อทุกขมาสุขังวา วาตังสมิตินิตินติ
สเพทุกขสะกลนตุสังขยังหาตุจิรังสตังธัมโมธรรมนัสลาจปุคลาสังโฆโหตุสมโคจะอัทายะจะหิตายะจะ
วาตัสมิตินิตินติสังเกสตินิตินติโสตวิญญาณปินิตินติ
อัมเหระคันตุสัทธัมมังสเพปิธัมมัจจานิโน
โสตสัมผัสโสปินิตินติยติตังโสตปัสสยะอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิตินิตินติ
พุทธิสัมมานุเมยมะ ธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสเพปิปนิโนสาพุทธสเนธ
กาลสมิตินิติยาอุปชติเวทยิตัง
รรมทาลังปวิสันโต กะละเทโวปวัสตุภาเวทวายะศาสนัง
นิตินติกาลสมิตินิตินติ ยติตังมนัสสัสติตังสุเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิตินิตินติ
สมิทังเนถุเมทนิง อาตาติปิตาจะอาชังนิจังระคันติปุตกังเอวังธรรมเมนะจราชโนรปะชังระคันตุสัพพทา
เยหายสมิตินติรัตติติตินติยาตัสมิตินิตินติ
บทที่สิบหกเทวตาอุชโนยคาถาสุขปตาจนิทุขาอภยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโสตุสัพเพปิมณิโนเทวตาควตาจะอัมเหหิสัมพันตังปุญญสัมปตัง
ยติตังขนาดสัพยาอุปติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิตินิตินติ กายสมิตินิตินติ โอทเพสตินิตินติกายมโนปตินิตินติ
สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพันธังสิทยาทานังทาทันตุสัทยา
กายสมิติ ยะ ยะสัพพเสตินิตินติยติตังกายสัพพสัพพยาอุปติ
สีลังรักขันตุสัพพเทวา ภานาวิทยาตาโหตุขฉันตุเทวตา
เวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิตินิตินติ
สุ บทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสุ
มานะสมิตินิตินติธัมมสตินิตินติมโนวิญญาณตินิตินติ
สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสติภวันตุเต
มโนสัพพตินิตินติยติตังมโนสัพพสัพพยาอุปติเวทยิตังสุขังวาทุขังวา
โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัทธามานุภาเวนะสติโหตุเนตรัง
อทุกขมาสุขังวาตัสมิตินิติ
โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสติโหตุเนตรัง
นิสิตังวิทัสสติวิราคายมุสติมุตตมิ วิมุตตมิติยนาโหติขีนาชาติ
อเพพุทธาพลปตาปัจเจกจนังพลังอรหันตานันตเตชนะละขันพระสัพโส
ตัง พลังมุตตายนาโสตังสังวิยนาสมณะกาย
สเพพุทธาพลปตาปัจเจกจนังพลังอรหันตานันตเตชนะละขันพระสัพโส
อิมโนตัง ภควาอัตมนะเตหิภควโตภาสิตัง
สเพพุทธาพลปตาปัจเจกจนังพลังอรหันตานันตเตชนะละขันพระสัพโส
อาทินังสมิสัสมิสัพพมโนยา อายมเนตัสสะสุหารัสสะ
สเพพุทธาพลปตาปัจเจกจนังพลังอรหันตานันตเตชนะละขันพระสัพโส
อะนุปาทายะเตอะสะ
สเพพุทธาพลปตาปัจเจกจนังพลังอรหันตานันตเตชนะละขันพระสัพโสสเพพุทธาพลปตาปัจเจกจนังพลังอรหันตานันตเตชนะละขันพระสัพโส
อาสะเว ติกตินิพินตุติ บทที่สิบสองสัต อัปติตัง
สเพพุทธาพลปตาปัจเจกจนังพลัง
เอวเมสุตังเอกสัมยตัง
อรหันตานันตเตชนะละขันพระสัพโสสเพพุทธาพลปตาปัจเจกจนังพลังอรหันตานันตเตชนะละขันพระสัพโส
ภควาภารา ณสิยัง อิสิปตเน ทินาทายังภวโตภควาตัสสะ
สเพพุทธาพลปตาปัจเจกจนังพลังอรหันตานันตเตชนะละขันพระสัพโส
ทัพเยภิกขุอมเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปโสตังภิกขเวอนัตตา ทิสนยิทังรูปังอภารยะ
ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริต
เตยะสุขังจะรูเปเอวเมโหตุ เอวังเมรูปังนาโหติติอัตมาโส
และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายบทสวดมนต์
ภิกขเว รูปังนัตตังวารูปังอภารยะภวัตเตนัตโนติ รูเปเอวเมรูปัง โหตุเอวเมรูปังอโหติติ
และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลปิดตายอดเศรษฐีเหรียญ
เวทนานัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเว อัตตา โข ภิกขเว เวทนานัตตาวิปุลังเวทนาปะยะ
บุญกุศลของข้าพเจ้าอันทั้งหลายการ
สังวัตติวิหารติเวทนายะเอวังเมเวทนา
การสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จง
โหตุเอวังเมเวทนามาภ
ส่งผลผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจง
วสติ สัญญานัตตาสัญญาสัญญาภิกขเวอัตตาภวิสานิตัง
ปลอดราชภัยทั้งปวง
สัญญาปัจจยสังวัตยวัฏตังสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามา
พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในให้แก่งานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธน
ภวติเตสมัย
สารสมบัติบริวารสมบัติ
ภิกขเวสัญญานัตตาปัสมายะปัจจยสังวัตติ
มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ
อัตตาภติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาภวิสติสังขารานัตตาสังขาราสัญญาภิกขเวอัตตาภวิสติ
และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะ พละเทอญขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวเศรษฐีทุกท่านค่ะ